สวัสดีครับตอนนี้ช่องพี่กันต์เองนะคะตอนนี้ผมจะมาเล่นแบบโขกหัวกับกำแพงนะครับก็คือแบบว่าทดสอบความหัวแข็งของเรานั่นเองทุกคนจะสงสัยว่าทำไมตัวละครผมเป็นอย่างนี้ ไปดูในชุมชนเดี๋ยวทุกคนก็รู้เองโอเคครับมากลับมาเข้าเรื่องกันต่อจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานเพราะว่า ผมขี้เกียจลง มันเพราะว่าผมเวลาผมลงมันก็ชอบเด้งออกครับผมก็เลยต้อง ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่ก็เลยนั่นแหละครับแล้วอัน โขกหัวไง แบบนี้เหรอ โอเค AFK ผมว่าไม่หัวโขกตรงนี้ดีกว่า โขกนี้ ตอนนี้ผมก็หัวแข็ง30นะครับตอนนี้ผมต่อไปผมก็จะต้องมาอันนี้เปล่า ใช้ได้ โอเค ผมเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ย นี่ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ คลิกได้ นี่ คลิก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  ตัวนี้ก็ง่ายผมก็กดคลิกไปอย่างนี้ครับ ตัวนี้ใกล้ถึงแล้วครับ ว้าวได้หนึ่งชนะมา แล้วถ้าเราเปิดไข่เราจะได้ตัวแรป่ะ ตัวหายากๆ เฮ้ยทำไมได้ของไม่ดีอ่ะ อันนี้มันจะช่วยอะไรอ่ะ นี้ต้องเอา10ชนะก่อน ก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ขอหัวโขกเข้าโรงพยาบาลก่อน
พี่กันเอาความรู้ก่อนได้ไหม
นี่ก็เคยเห็นแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เกือบได้เข้าโรงพยาบาลแล้วครับเพราะว่าผมหัวโขกเยอะเกินไป โอเคผมก็ต้องมา AFK อีกแล้ว ตอนนี้ผมว่าผมอยากสุ่มไข่อะ ขอของดีๆเถอะ
โอ้จู แล้วจูน้อยล่ะ
จะมาเลย
ไม่ใช่จูไหม เอ้า ไม่ตอบแล้ว
กด แล้วโอเคแล้ว โอ้โห ได้ 167 มา โห มีโคตรเยอะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ 10 แล้วนะครับ แล้วลองดูกำแพง 1,200 โอเค ไม่เป็นไร ผมว่ามันอาจจะง่ายอยู่ ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มมันจะไม่ไหวแล้วอะ โอ้โห มันเยอะมากอะทุกคนครับ มันเยอะมาก โอ้โห ในที่สุดผมก็ผ่านสักทีครับ อันนี้บวก 5 ชนะเลยนะครับ แม่งโคตรเยอะอะ โอเค ผมเก็บก่อน เย้ โอเค ผมก็ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย